ข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ ต้มแล้ว จะมากินข้าวโพดข้าวเหนียวแบบสมัยโบราณ <coughs> แกะเอา เนี่ย สมัยแต่ก่อนเขาจะแกะเอา เวลาไปนั่งดูหนังหรือไปนั่งดูลิเก ไปดูหมอลำเนาะ สมัยแต่ก่อนเขาไปปูสาด หนังกลางแปลง ซื้อข้าวโพดได้ ซื้อต้มไปเอง กินไปดูไปเคี้ยวไป ไม่กัดหรอก สมัยแต่ก่อนเขาไม่กัดอย่างนี้ สมัยยายเขาจะแกะเอา แกะกินแบบนี้ แกะให้มันเป็นแถวเป็นแถว แกะไปกินไป ดูหนังไป มีความสุขแบบบ้านนอกบ้านนอกเนาะ คนสมัยรุ่นยายน่ะจะเป็นอย่างนี้ อร่อยนะ ข้าวโพดนี่ก็หวาน นี่ข้าวโพดข้าวเหนียว หวานมากเลย กัดเอาน่ะ มันได้ไม่หมด มันจะแหว่ง แต่ถ้าแกะเอาเป็นเม็ดอย่างนี้เนี่ย มันไม่แหว่ง มันจะสวย ไม่มีหลงเหลืออยู่เลย เนื้อข้าวโพดจะมาออกหมดเลย เม็ดข้าวโพด กินแบบคนโบราณ คนกินแบบโบราณโบราณคือกัน ซื้อเขา บ่ได้ปลูกเอง หวาน นี่จ้ะ หวานหวานหวาน หวานจริงๆ ค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียว ฝักหนึ่งนี่น่ะ หนังจบเรื่องหนึ่งเลย ไปดูหนังกลางแปลงเนาะ บ้านนอกสมัยแต่ก่อนน่ะ มีหนังกลางแปลง ไม่ก็หนังตามบุญ หรือไม่ก็ลิเก ไม่ก็หมอลำ หรือไม่ก็เจรียง หรือไม่ก็กันตรึม ยายอยู่อีสานใต้เนาะ หลากหลาย แม่พาไปดู สมัยนู้น สมัยเมื่อตอนยายยังน้อยๆ อยู่ แม่จะพาแกะกินแบบนี้แหละ แกบอกว่าถ้ากัดเอาอ่ะ ใช้ฟันหน้าแทะเอากัดเอา มันง่ายแล้วมันหมดไว มันไม่เพลิน แต่ถ้าแกะกินอย่างนี้น่ะ มันเพลิน หมดไปแล้วก็อร่อยไป สะอาด ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ เล่าถึงอดีตให้ฟังเนาะสมัยแต่ก่อนกินอย่างนี้กัน เท่านี้แหละ